สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ไม่ชอบเขาเนี่ยระวังเปิดไปดูนะ เพราะละครของแพรวพราวเนี่ยสนุกแน่นอน confirm นะครับ สิ่งที่ตอบโจทย์แพรวพราวนะครับในช่อง เจ็ด คือความเป็นลูกทุ่ง ความบ้าน ความ mass ความทันสมัย แล้วก็ความเป็น modern ผสม modern style ของช่อง เจ็ด ที่เขาต้องการที่จะปฏิวัติรูปแบบใหม่ของช่อง เจ็ด นะครับ การได้ตัวแม่แพรวพราวมาเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือ อาจจะเป็นการดึงเรตติ้งก่อน ถ้าเรตติ้งดีมากๆ โอ้โห เรื่องที่สองครับ คุณเอาค่าตัวไปเลยครับนะ ค่าตัวคุณเยอะมากบอกเลย ละครแม่แพรวพราวเล่นช่องเจ็ดนะครับ คุณพี่ท่านหนึ่งเขาก็กล่าวมาเนาะ เลื่อนๆไปแล้วก็ไปเห็น ออกอากาศเมื่อไรคอยจะต้องไปหาซื้อทีวีมาใหม่ละ จากไม่เคยดูทีวีมาหลายปี ส่วนใครบอกไม่ดูขอให้เป็นจริงนะ ถ้าคนไหนเข้ามาแซะด่า แสดงว่าคนพวกนั้นก็เบิ่งคือกัน แล้วก็จบข่าว <laughs> เออ นะครับ ระวังไปเปิดดูนะ ไปเปิดดูคนที่ไม่ชอบเนี่ย เดี๋ยวมีเรื่องเล่าเดี๋ยวก่อน คือเรื่องเล่าของแอดดิวอะเนาะ ก็คือแบบ คือตอนสมัยเรียนปวชมั้ง เออ ปวช นะครับ ก็คือเทียบเท่า ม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 หกป่ะ เออ มหก อ่ะ นะครับ ตอนนั้นดูกับเพื่อน ดูละครอะไรสักเรื่องหนึ่งอะแหละนะ แล้วเพื่อนคนนี้มันทำปฏิกิริยาไม่ดีอ่ะ คือมันเอาเท้าอ่ะ แนบขนาบไปกับทีวีอ่ะ มันบอกว่ามันโคตรเกลียดคนนี้เลย มันไม่ชอบเลย เกลียดมาก ไอ้ดิวก็มีความสงสัยว่า มึงจะต้องเกลียดอะไรขนาดนั้น มึงไปเกลียดเขาเนี่ย เขารับรู้หรือเปล่า มึงเอาเท้าไปใส่เขาขนาดนั้นอ่ะ เขารับรู้ด้วยหรือเปล่า ก็เลยไม่ค่อยชอบพฤติกรรมมันเท่าไหร่ ก็เลยถามว่า เฮ้ย มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออ คุยแบบนี้เลยนะครับ เฮ้ย มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย มันก็บอกว่าไม่ชอบ แล้วมันก็เอาขาลง เนี่ย พฤติกรรมแบบเนี้ย มันอาจจะกลับมาอีก เพราะว่ามันมีพวกอวตารที่มีความคิดตกต่ำนะครับ ความคิดที่ไม่ดีเนี่ย จ้องจะหาเรื่องแพรวๆ เช่น ละครไม่หนุกเลย ทำไมออกมาปากเบี้ยว ทำไมนู่นนี่นั่นสารพัด เดี๋ยวค่อยดูแอดพูดถูก คุณลองคิดตามแล้วกัน เดี๋ยวมันมีแน่นอน มันไม่จบมหากาพย์อย่างเงี้ย มันไม่จบ มันคือความอิจฉาริษยาข้างในของคนที่ไม่ชอบ อันนี้เรื่องจริงครับ คือแพรวๆเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ไม่ใช่ศิลปินที่ไม่มีสิทธิ์เป็นนางเอกได้ เขามีสิทธิ์ที่เป็นนางเอกได้ แล้วมีสิทธิ์ที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่าคนมันไม่ชอบมันอิจฉาเนี่ย มันจะหามุมที่แบบตลกตลกอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยใส่เข้าไป เพื่อให้ออกสู่สาธารณะกลางโซเชียลมีเดียให้คนไปรุมด่านะครับ แล้วคนสมัยนี้คือแบบการศึกษาน้อยอ่ะ ไม่ได้ดูถูกนะ แต่ว่าคุณมาทำให้ผมดูถูกเอง เพราะว่าที่เห็นมาเนี่ย เท่าจากการที่ผมอ่านมาเนี่ย แต่ละคนพิมพ์ผิดพิมพ์ตกพิมพ์หล่นพิมพ์ไม่ถูกต้องนะฮะ คะเป็นขะขะเป็นคะอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ด่าแพรวๆสารพัดว่า เออเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีเขารับด้วยเหรอผู้หญิงเจ้าชู้แบบนี้ผู้หญิงที่เล่นชู้เขารับด้วยเหรออะไรเงี้ยมันมีเยอะโอ้มันมีเป็นพันๆคำเลยครับพันๆเลยฮะไม่อยากพูด เดี๋ยวจะเดือดกันอีกนะครับเพราะว่าแอดก็เริ่มเดือดแล้วคือไม่ชอบไงไม่ชอบที่ใครมามาว่าศิลปินที่เรารู้สึกดีที่เรารู้สึกว่าเออเขาตัวจริงเขานิสัยดีอะแล้วทำไมเขาต้องได้ รับผลของการกระทำแบบเนี้ย ความดีเขาก็มีนิสัยของเขาดีมากๆลองไปสัมผัสดูนะครับคุณจะเปิดใจแต่ถ้าคุณไม่เปิดใจเนี่ยคุณโรคจิต คุณต้องการความซาดิสคุณต้องการอยากให้คนอื่นรู้สึกเจ็บแล้วคุณมีความสุขคุณเหยียบคนอื่นนะครับหรือคุณไปเสือกชีวิตคนอื่นเพื่อเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองคุณจะได้นอนหลับสบายอย่างเงี้ย มันไม่โอเคนะครับ ไอ้ดูว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเด็ดขาดเลยไม่ชอบเขาก็อย่าไปดูช่องเขาหรือถ้าเกิดไม่ชอบเขาแต่ก็รอติดตามผลงานออกมาเอาวันไหนเมื่อไหร่เวลาเท่าไหร่เตรียมตัวพร้อมไม่ใช่เตรียมตัวเพื่อที่จะดูนะเตรียมตัวเพื่อที่จะด่า เออนะครับ <laughs> ก็ต้องเข้าใจแหละว่าคนมีทั้งชอบและไม่ชอบคือจากสาธารณชนเนี่ย พอเล่นละครช่องเจ็ดปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นเวอร์ไวมันเปลี่ยนเป็นอ่า คนของประชาชนไปเลยนะครับดาราดังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดาราบางคนเขาก็ปลงเขาก็ออกนะครับหรือว่าหมดสัญญาแล้วเขาก็ไปต่อที่อื่นหรือไม่ต่อเลยอยู่หรือแบบใช้ชีวิตอยู่กับ ท่ามกลางธรรมชาติกับครอบครัวนะอันนี้คือศิลปินบางคน ศิลปินบางคนก็เพิ่งจะเข้าช่องเจ็ดอ่ะทำไมคุณไม่แบบ ให้โอกาสเขา ทำไมคุณมองแต่อดีต ทำไมชีวิตของคุณมัน มันช่างแบบมืดมนขนาดนั้นมันถึงไม่พัฒนา ทำไมชีวิตคุณจึงต้องด่าว่าเขาตลอดนะครับ คุณไปด่าเขาเนี่ยคุณไม่ชอบเขาเนี่ยรู้ไหมว่าสิ่งที่สมศักดิ์ศรีที่สุดคืออะไร คุณไม่ต้องไปด่าให้เสียเวลาไม่ต้องไปทำอะไรที่มันไม่ดีเพราะว่าคนที่เขาดูเนี่ยเขานั่งขำกับคอมเมนต์คุณ เขาขำนะครับกับสิ่งที่คุณปฏิบัตินะไม่ว่าจะเอารูปเท้าขึ้นไม่ว่าจะด่าเขาสารพัดเล่นแข็งมากๆปากเบี้ยวมากๆอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าหาไปพูดเพราะว่ามันคือกำลังใจของเขา เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา มันคือครั้งแรกของการเป็นดารานักแสดงหรือนางเอกช่องเจ็ด คุณต้องให้เกียรติเขาอย่างน้อยอาถ่ายปฏิทินน่ะ มันต้องมีอยู่แล้วช่องเจ็ดอ่ะนะครับโครงการต่างๆออกบูธออกอะไรมันต้องมีอยู่แล้ว อีวงอีเวนต์มันต้องมีอยู่แล้ว ขอให้คุณนะครับขอให้ทุกท่านที่ไม่ชอบแพรวๆหยุดเถอะ หยุดทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็มองตัวเองเพราะทุกอย่างมันมีผลของการกระทำบาปกรรมมันจะลอยมาแล้วตัวของคุณเอง เขาเรียกว่าการไม่ละความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปเก็บแต่ความรู้สึกที่ไม่ดีอยู่ข้างในอคติกับเขาจนกลายเป็นคนที่มีความเครียดในสมองเยอะเป็นไบโพล่าเป็นคนที่ มีอารมณ์แปรปรวนขึ้นง่ายนะครับอันนี้ขอไม่สนับสนุนนะเออถ้าเกิดคุณเป็นไบโพล่าแล้วคุณมีความคิดที่ดีกับไม่ดีอันนี้ถือว่าเป็นโรค ถือว่าเป็นโรคไบโพล่าแต่เป็นโรคที่เราพอเข้าใจได้ว่าคุณรักษาหายแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอยู่แล้วแล้วคุณไปเกลียดเขาเนี่ย โรคคุณอาจจะกำเริบขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ด่านะอันนี้พูดสบายๆเลยถ้าด่าอีกเลเวลหนึ่งนะครับแล้วต้องบอกเลยว่า แพรวๆเล่นละครนะ อะไรที่มันเป็นการพูดที่ผิดขัดขัดหูขัดตาผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีดาราหลายคนที่มาใหม่ๆแล้วแสดงแข่งก็มี แต่แอดดิวเชื่อว่าแพรวๆเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับกลางๆเพราะว่าเธอผ่าน เวทีมาแล้วนะครับการแสดงออกความกล้าอะไรเงี้ยเธอแค่ใช้ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นนางเอกแล้วความกล้าต้องมีเราเล่นบนจอแก้วเนี่ยกับกล้องเนี่ยเราไม่ได้เล่นกับผู้คนที่อยู่ กับเรามากมายเหมือนกับเล่นคอนเสิร์ตนะครับเพราะคอนเสิร์ตมันคือสดไงมันคือสดมันคือด้นสดมันคือหัวต้องไวแต่นี่คือนางเอกอ่านบทแป๊บเดียวเธอเข้าใจแล้วล่ะ เพราะว่าเธอเป็นคนฉลาดแพรวๆอ่ะ พอเธอเข้าใจแล้วเธอก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวละครนั้นๆว่าเข้าไปในโสตประสาทความรู้สึกของเธอหรือยังถ้ามันเข้าไปแล้วนี่คือสิ่งที่เธอทำได้นอกจากการปล่อยของ มีของเท่าไหร่ปล่อยออกมาครับปล่อยออกมาให้หมดมีของเยอะก็ปล่อยออกมาให้หมด มันคือละครไง ละครคือต้องการคนที่จริงใจต้องการคนที่สวมบทบทนั้นแล้วปังแล้วเป๊ะ จะเป็นบทผีบทอวตารบทอะไรคือมันต้องทำได้หมดนี่คือนักแสดง นะแต่ละครเรื่องแรกของแพรวพราวเนี่ยแอดดิวว่าคงไม่เป็นผีหรอกนะ <laughs> คงเป็นนางเอกเลยแหละนะครับเพราะกระแสมันได้ กระแสแฟนคลับแพรวซันเนี่ยกระแสที่เป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับลูกทุ่งเกี่ยวกับวงการเพลงหรือการติดตามการเป็นความเป็น entertain อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนที่เป็นศิลปินอยู่แล้วเนี่ยแล้วมาเล่นละครเนี่ยมันจะได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นอันนี้ต้องพูดเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องท่านนี้มากๆเลยนะที่โพสต์คือมีความคิดเหมือนแอดดิวอย่างหนึ่งคือประมาณว่าถ้าไม่แพรวพราวเล่นช่องเจ็ดออกอากาศเนี่ย คุณพี่ท่านนี้ก็บอกว่าเขาจะไปซื้อทีวีมาใหม่ เพื่อที่จะได้ดูถูกไหมจากที่ไม่เคยดูทีวีมาหลายปี นะครับ ส่วนใครบอกไม่ดูเนี่ยก็คือขอให้เป็นจริงนะไอ้พวกที่ไม่ดูอ่ะตัวดีเลยนะครับถ้าคนไหนเข้ามาด่ามาแซะแสดงว่าพวกนั้นคือเบิ่งคือกันนะเขาดูแน่นอนครับเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นแพรวพราวในรูปแบบนี้ เขาดูแน่นอนเพราะเขาไม่เคยเห็นจบดูเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นไงต่อไปก็ต้องอีกเรื่องนึงนะครับเออก็ต้องรอกันไปลุ้นกันไปเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอเสมอนะครับแพรวพราวแสงทองวันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ